คุณพ่อบอสโก และ มาเดอร์มาเรียมาเซโล ได้ร่วมกัน ก่อตั้ง คณะธิดา แม่พระอุปถัมภ์ ให้เป็นของขวัญ ถวายแด่พระมารดา เป็นของขวัญที่มีชีวิต ของขวัญที่มี เลือดเนื้อ มี หัวใจ มีความรัก โอกาสเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยห้าสิบปี แห่งการ ก่อตั้งคณะธิดาแม่พระอุปถัมภ์ ในนามของ คณะนักบวช Salesian พี่น้องในครอบครัว Salesian ขอร่วม ภาวนาและเป็นกำลังใจให้กับ มาเดอร์นิพาระงับพิษ และ บรรดาพี่น้องซิสเตอร์ในคณะ ทุกๆท่าน ให้ได้เป็นพระพร เป็นของขวัญ ที่ล้ำค่า สืบต่อไป อีกนานเท่านานเพื่อ เป็น พระเกียรติ แด่แม่พระอุปถัมภ์ที่พวกเรา Salesian ทุกคนรัก ตันตีอัลกูรี